ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ พี่แจ๋วนะครับ ที่ตำบลแม่สูน อำเภอฝางนะครับ เรามาดูว่าการขายลิ้นจี่จักรพรรดิเนี่ย พี่แจ๋วขายยังไงครับ ถ้าขาย เยอะๆเลยอะขายกิโลเท่าไหร่ครับ
ถ้าขายแบบคุณภาพนะคะ คุณภาพนี่ก็ 60 บาทออกจากสวนค่ะ แล้วก็มีที่ว่า คืออาจจะ1-2รวมกันนี่ประมาณ 30 ถึง 32 บาท
คือเกรดทั่วไปนะละก็32
ค่ะ
บาท
ค่ะ แต่ถ้าขายตรงถึงผู้บริโภคโดยตรงก็โลประมาณ100 บาทอะค่ะ
ก็ขายออนไลน์เนาะใส่กล่องขนาด3
ค่ะขายออนไลน์ค่ะ
กิโล
ค่ะ โล100 บาทถึงผู้บริโภค
100 บาทก็คือผู้บริโภคก็ได้กินไปก็โอเคถึงที่เลย
ค่ะ
กิโลละ100 บาท
ค่ะ
ก็เราจะมี2ขนาดเนาะ
ค่ะ ราคา100 บาทนี่ยังคือเรายังไม่รวมค่าส่งอะค่ะ
ครับครับเข้าใจก็ค่าส่งเดี๋ยวเรามีไปรษณีย์มาช่วยเรามีทางพาณิชย์มีกล่องมาช่วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นไงครับถ้าราคาอย่างนี้
ก็ อยู่ได้ค่ะดีใจค่ะ
ดีใจเนาะ
แต่ว่าเราเป็นเกษตรกรเนี่ยเราอย่าเพิ่งใจร้อนรีบขายเนาะค่ะ
ครับ
ก็เราทำมาก็คือยากอยู่กับลิ้นจี่แล้วเราจะมาขายราคาถูก
ครับ
มันจะขาดทุนนะคะ
ครับก็ไม่ต้องรีบร้อนเห็นว่าพอราคาตกก็รีบเก็บกันใหญ่อาจยิ่งตกใหญ่เลยนะครับก็รอได้บางทีมันรอได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์เชิญชวนบริโภคลิ้นจี่คุณภาพดีจากพี่น้องเกษตรกร อำเภอฝางนะครับลิ้นจี่ GI นะครับลิ้นจี่จักรพรรดิครับ